กราบสวัสดีท่านชมท่านด้วยนะครับผมสายนะครับก็มาต่อกันกับพีทกันเลยนะครับผมหลังจากที่รีวิวพีทขาวไปนะครับพีทก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่ได้บัฟมาในแพทนี้เหมือนกันครับแล้วผมบอกเลยนะว่าตัวนี้ของจริงครับสมกับเป็นตัวอวยผมมากเลยนะครับก็บอกเลยครับว่าเก่งทั้งสนามแข่งเก่งทั้งเบรกเอาคือฟีเวอร์สุดๆนะครับโหดมากเออพูดไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่ามันโหดมากนะครับตัวนี้คือผมบอกเลยนะว่าตอนมาแรกๆผมคาดหวังไงผมคาดหวังนะแต่ผมคาดหวังมันในฐานะเบรกเอานะครับคือ อ่ะคุณดูมาปี2ปีมานะ่ะเราไม่เคยแทบไม่เคยเห็นตัวละครสายชุบที่แบบเก่งในอันนั้นเลยนะครับยกเวนผัดสองนะไอผัดสองอ่ะมีเยอะอยู่แต่ว่าผัดหนึ่งอ่ะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าพีทนี่คือตัวละครตัวแรกในสมัยนี้ครับที่สามารถทําลายคํำสาบนี้ได้นะครับผมผมบอกเลยครับว่าผมอึ้งมากตอนเห็นมันติดท็อปบอร์ดแล้วคือที่โคตรดีด้วยนะคือแซงเคฟสตอรอเบอรี่ไปเลยอะ่ะเป็นอันดับรองจากพยาวานนะครับผมอืม ก็บอกรีบบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าในด่านนี้มันจะมีจุดจุดหนึ่งครับก็คือจุดอันติต่อไปนี้ได้แหละเดี๋ยวคุณดูจุดนี้นะคุณดูเลยนะครับปุ๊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 บโอเครอบนี้ได้นะครับผมก็ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าจุดเมื่อกี้แม่งคือจุดนรกเฮี้ยเฮี้ยเลยโคตรโคตรโคตรเวนอ่ะจุดเมื่อกี้คือแบบคือคุณต้องลองไปเล่นด้วะเออเห็นผมเล่นมันอาจจะง่ายแต่พูดตรงๆมันมันมันเมื่อกี้ยี่สิบยี่สิบเทกอะเมื่อกี้คือแบบ จุดเมื่อกี้ไม่ใช่ว่ามันแค่ยากนะทุกคนมัน RNG เลยนะมันสุ่มดวงเลยนะครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดไอโจบบนไผ่เมื่อกี้มันเกิดในจุดที่เป็นไปไม่ได้เมื่อไหรอ่อ่ะคือคุณพลาดเลยนะครับจุดนั้นผมบอกเลยคุณคุณฟังผมคุณไม่เข้าใจหรอกมันดูง่ายใช่ไหมแต่ว่าลองไปเล่นดูนะครับเออนรกขี้ๆอ,อืมผมแบบโหกว่าจะเล่นเซนี้ออกนะครับเออแต่ว่าผมเล่นจนชินแล้วนะเออตอนนี้ก็ฝึกมาหลายรอบแล้วนะครับก็เล่นจนได้แล้วแหละนะครับผม ก่อนจะไปต่อกับการม้ามอยนะผมก็ขอพูดเซตก่อนนะครับก็ในด่านสวสวรรค์นะเราจะเล่นพีทเป็นพันหนึ่งไทยพันสองกับเคสสตรอเบอรี่นะครับว่าอ่าบอกไว้ก่อนว่าพีทเป็นตัวละครสามขวดเลือดนะครับผมใช่เป็นตัวละครชุกแต่ว่าแค่สามขวดเลือดนะครับผมเพราะว่าระยะมันไกลนะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงสี่ขวดเลือดขนาดนั้นไงนะครับแต่ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งฟังผมแค่นี้อย่าพึ่งฟังผมแค่นี้นะครับเออให้คุณรอด่านต่อไปด้วยเพราะว่าตัวนี้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมแต่ว่ารู้ไว้แค่นี้ก่อนว่าโดยทั่ววไป3ขดเลือน ส่วนสมบัตินะครับเราใช้เป็นสมบัติไอมาเล็ดพันพีทที่เพิ่งบัฟมาใหม่คู่กันเลยนะครับคะเนนก็โหดใช้ได้นะสมบัตินี้พอเล่นคู่กับพีแล้วแต่ว่าเล่นกับเซตอื่นน่าจะไม่ค่อยเวิร์กเดี๋ยวเราก็ค่อยมาพูดกันอีกทีสมบัตินี้ก็น่าพูดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นตีศูนย์กับมาเล็ดพืชนะเท่าที่เห็นในเซตท็อปในปัจจุบันนะครับวันนี้เป็นประมาณเดย์เดย์ทรีเดย์โฟนะก็จะเซตไม่ค่อยคงที่หน่อยนะครับอืก็เมื่อกี้สังเกตว่าผมจะชุบมาแล้วนะครับ สมบูรณ์เลยนะเออเป็นสามขวเลือดที่ไม่ได้เลือดเกินไม่ได้เลือดขาดอะไรนะครับเป็นสามเลือดที่ปกตินะผัดสองที่เล่นกันได้ก็คือเคสสตรอเบอรี่มะนาวอะไรปกติเลยนะครับอืมอารมณ์แบบเจพยาวานเป๊เปนะเนาะจุดต่อไปเลยที่สําคัญมากๆและผมอยากคุยมากๆเหมือนกันก็คือการันติรอบสุดท้ายของพีทครับผมในด่านสามดาวเนี่ยคุณจะสังเกตครับว่าพีทอะเป็นตัวละครอันดับหนึ่งนะครับแต่ในด่านสองดาวเป็นตัวละ,ละครอันดับสองนะครับซึ่งมันน่าจะเนื่องมาจากจุดนี้ครับผมคือ มันคุณรู้ไหมครับว่าคุณสามารถขึ้นโบนัสธรมก่อนพีทจะตายได้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าสองผมเล่นด่าน2ดาวผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถทําอย่างนั้นในดาน2ดาวได้ไหมแต่ว่าพอไปดูคนที่เขาเล่นด่าน3ดาวเล่นอะไรเงี้ย <IS> เขาทําได้ค่อนข้างค่อนข้างจะง่ายเลยนะเออมันแบบเออมันมีมันมันไม่ได้ง่ายหรอกแต่ว่ามันมีแววมากกว่าที่ผมเห็นเงี้ยเมื่อกี้คือห่างค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ว่าพอผมไปดูคนด่าน3ดาวเนี่ยเขาขึ้นหรือไม่เขาก็แบบตายหน้าตัวอีแบบประชิดมากนะครับแต่ว่า ผมไม่แน่ใจไงว่าด่านสองดาวทําได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าทําได้ผมขอโทษมากมากนะจุดนี้เพราะว่าถ้าการได้ขึ้นโดทธรรมก่อนต,อตายมันเป็นอะไรที่แบบระยะทางดึงไปได้เยอะมากครับเต้มมันหายเยอะมากเพราะฉะนั้นอันนี้ขอโทษด,ด้วยถ้าเกิดมันเป็นไปได้นะผมเล่นด่าน2ดาวนะทุกคนมันผมไม่แน่ใจว่ามันทําได้ไหมอันนี้คือด่านนี้ไม่มีอะไรให้พูดเยอะหน่อยสาหรับพีทเพราะว่าปัญหาด่านนี้มันก็เยอะก็เรียกค่ะสองเคปสตรอเบอรี่มานะครับบอกเลยว่าผัดนี้นี้พูดตรงๆว่าพูดอะไรเกี่ยวกับพีทไม่จบเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวที่น่าสนใจมากจริงๆนะปรับมารอบนี้มันเป็นตัวที่แปลกมากนะครับคือผมชอบตัวนี้มากนะครับผมก็อจุดสุดท้ายเมื่อกี้คือแนะนําให้ยื้อมาไกลๆนะครับเพราะว่าถ้ายื้อใกล้เกินเนี่ยมันจะไปชนตัวต่อตายได้นะครับผมผมลองมาแล้วก็ห่าง10บล้านครับด่าน2ดาวนะถ้าด่าน3ดาวคือชนะเจพยาวานแบบขาดมากนะครับผมทุกคนจําที่ผมพูดในด่านก่อนได้ไหมครับว่าอย่าเพิ่งฟังหูไว้หูว่ามันเป็นตัวละครสามขวดเลือด เพราะว่าในด่านนี้มันเล่นเป็นตัวละครสี่ขวัเลือดนะครับทุกคนเออคือแม่งคือตัวนี้มันพูดยากมากครับก,ก็จุดนี้แหละนะครับคือคุณรู้ไหมว่านอกจากสามขวัเลือดเป็นสี่มันเป็นสี่ขวเลือดได้แล้วเนี่ยมันยังเล่เป็นผัดส,สองได้อีกนะแล้วแบบมันยังนู่นนี่นั่นได้เยอะมากนะครับคือโหเยอะอ่ะตัวนี้สุดยอดมากสมกับที่เป็นตัวอวยนะครับก็ก่อนจะมูต่อนะผมขออนุญาตพูดเสร็จก่อนครับเราจะเล่นเป็นสี่ขวัเลือดนะครับเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับจะเป็นตีศูนย์ เออพีชบัฟนะครับแล้วก็จะเป็นเออ่เคฟตสตรอเบอรี่นะครับผมแล้วก็ผ่านสองก็จะเป็นเมตาของเราในปัจจุบันศูนย์คนแรกก็จะเป็นเจพยาวานนะครับผมเป็นเซตทีท่เบสิกเบสิกนะครับก็ด่านนี้ไม่มีเทคนิคอะไรนะครับผมต่างจากด่านแรกมากเนาะจริงจริงด่านแรกไม่เรียกเทคนิคหรอกด่านแรกแม่เงเรียกนรกมากกว่าจริงนะคุณต้องลองไปเล่นดูไอจุดเมื่อกี้ไอจุดแรกด่านแรกอะแม่ง <c oughs> คือเกือบเกือบพูดละคือมันมากอะแบบ สุดๆอะแบบมัน R N G เลยอะมันใช้ดวงเลยอะครับมันไม่เรียกว่าสีมือหรอกมันใช้ดวงเลยคือพูดตรงๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือไอ้ปัญหาเหมือนกับไอ้ด่านแรกไอตอนลูกไฟเมื่อกี้มันมันมีมานานแล้วนะครับถ้าพูดตรงๆผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพิ่งมาพูดด่าน2แต่ว่าเออปัญหานั้นมันมีมานานแล้วนะครับผมแต่ว่าเขาไม่เขาไม่เคยคิดจะเขาไม่คิดจะปรับนะคือผมตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะปรับแหละเพราะว่าผมก็เคยเจอปัญหานี้มาก่อนกับตัวเองนะครับคือ เล่นไม่ออกเลยนะตอนนั้นในชาเลนจ์สุ่มแล้วแบบมันเฮี้ยมากเลยอ่ะคือผมตอนแรกนึกว่าแบบเขาจะปรับให้มันใช้อ่ยติระหว่างลูกไฟด้วยไม่ใช่ดิใช้ลูกไฟระหว่างติด้วยไม่ได้หรือไม่ก็ปรับให้มันโดนง่ายกว่านี้แต่เขาก็ไม่ปรับอะไรนะครับเขาเพิ่มแค่แต้มแล้วก็ปรับจังหวะให้มันเป๊ะขึ้นเนาะคือก็เสียดายแหละเพราะว่าจุดเมื่อกี้คือมันนากจริงๆนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่แก้นะครับโอเคขอเดี๋ยวก่อนกลับมาเดี๋ยวขอขึ้นโบนัณธรมก่อนปึ๊บ คือถ้าเขาแก้มาเนี่ยแล้วไอ้จุดนั้นเนี่ยมันแบบคือมันเล่นได้คงที่กว่าเนี่ยคือผมมองว่าพีทมันจะเป็นตัวที่โอ้ยหน้าหน้าปั้นกว่านี้มากแต่ว่าไอ้จริงๆแค่แค่ตอนนี้มันก็หน้าปั้นแล้วนะครับเออผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยหน้าปั้นแน่นอนนะครับ100 100 100 100ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยทั้งร้อยควรควรปั้นมากนะครับเพราะว่าโอ้ยเล่นผัดหนึ่งได้สองจังหวะเล่นผัดสองได้เก่งมากเล่นเบรกเอาได้อีกอโอ้สุดยอดมากครับตัวนี้คือผมไม่เหลือเหลืออะไรจะพูดแล้วนะครับก็ คือป้นเลยนะครับเออคือผมบอกกลางคลิปแบบนี้แหละป้นเลยนะครับผมผมไม่รู้จะพูดไงแล้วคือตัวมันเก่งเกินจริงๆนะครับแต่ว่านั่นแหละเสียดายตรงดานแรกนะครับคือดานแรกมัน RNG มากนะพูดตรงๆคือดานแรกมันแบบคือบางทีอ่ะถ้าคุณโชคร้ายอ่ะคุณติดลูบนั้นอนะ่ะคุณสามารถแข่งจริงไม่ทันได้เลยนะครับผมแบบมันลูปลูปเยอะจนเวลาไม่พอไม่ทันอนะไรเงี้ยเออคุณอาจจะแบบยอมแพ้เสียที่ง่ายๆเลยคือแบบมันจุดนั้นมันไม่ดีจริงนะครับผมก็ นั่นแหละไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่แก้นะครับคือมันก็ปัญหานะก็โอ้เ oh, ฮียแบตสิบเปอร์เซ็นต์โอเคกลับมาด่านสองก่อนดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็นไหมสี่ขวดเลือดชิวๆนะครับไม่ต้องไปทําอะไรให้มากเลยเนาะก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้มันเป็นเซตของวันที่แบบค่อนข้างจะแรกๆนะครับวันที่3เนาะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด่านนี้ในอนาคตเขาจะไปเจอสมบัติหรือว่าเซตอะไรที่พิสดารหรือเปล่าในตอนนี้คือเขาใช้เป็นปกติอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ลงตัวของมันอยู่มากมากแล้วนะครับผมเออ ก็เราก็วิ่งไปงงงเลยนะครับผมแล้วก็32 1ยืดดีๆปึ๊บป๊บแลกเรียกพันสองพยาบาลขึ้นมานะครับแค่นี้เลยนะครับผมง่ายมากเนาะนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีเซตพิสดานไหมคือมันดูแปลกแต่ว่าคะแนนมันโอนะเออถึงแม้มันจะดูแปลกก็ตามนะครับอ๋อแล้วก็ความแปลกอย่างหนึ่งของพีทที่ว่ามันทําให้เล่นด่านนี้ได้อย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมอยากจะพูดมานานมากแต่ผมไม่ได้พูดสักทีก็คือมันเป็นตัวละครที่เน้นอันติมากนะครับพีทคือมันสุดมากในการเล่นอันตินะครับผมคือ มันเป็นตัวละครที่ยังไงอะเรียกว่าอารมณ์แบบยังไงอะผมพูดยังไงแสงจันอะไรเงี้ยทุกคนคือมันเป็นตัวละครที่เน้นอันติบ่อยๆนะครับคือคุณจะสังเกตได้เลยว่าพีทมันอันติบ่อยมากถ้าเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะครับแล้วคุณสังเกตเห็นแคนดี้ของพีทไหมไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่สังเกตทีก็ดูดันได้ได้นะครับก็พีทเนี่ยแคนดี้ทีห้าล้านนะครับแล้วมันแคนดี้รวมมากนะครับแบบสุดๆเลยนะครับแต่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงของพีทอ่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงสาย ชุดอย่างเดียวมันไม่ทําแต้มนะเขาก็ต้องหาอะไรมาเกณฑ์แหละแต่ก็คือบอกไงว่ามันเป็นตัวละครที่รีดอันตรีจากคุกกี้ล้วนอย่างเดียวเลยนะครับโอเคพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปพูดด่านหน้าดีกว่าก็ด่านนี้อาจจะห่างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ลงเซตไงมาตอนด่าน3เข้ากด่าดในอำเภอยุกวานะครับผมก็เซตปกติเลยนะครับมาเลสพีดเอ่อจำไอตีศูนย์แล้วก็มีแหวนมีเหลืองนะครับปกติด่านนี้ก็เล่นเซต ตามจังหวะทั่วไปนะครับด่านก่อนมันเล่นเป็นสี่คนเลือดเนาะอันนู้นมันแปลกเฉยๆนะครับระยะเกินแต่มันก็ยังเล่นได้นะเออสุดจริงๆตัวนี้ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับคือพีทมันเป็นตัวละครที่แปลกเนาะตรงที่ว่ามันเป็นตัวละครเน้นคุกกี้อย่างเดียวเลยนะครับเน้นผัดหนึ่งด้วยมีหนามซ้ำนะครับคือมันเป็นตัวละครที่อารมณ์แบบแสงจันทนะครับผัด2จะยังไงก็ได้ขอแค่ดีก็พอนะครับแต่ว่าผัดแรกะคือเมนผัดแรกคือคีนะครับผมคืออ่ะคุณดูเลยนะครับอ่ะดูดูการทุบขของพีทนะ คือบอตีรอบหนึ่งอะมันไม่ได้เยอะหรอกเว้ยพีสอะแต่ว่าคุณดูการทุบ5้าล้านนะครับแล้วแบบสเต็กมันไวมากนะครับคือคุณทุบ5้าล้านแบบมันมันได้เลยอะ่ะอืมคือแบบมันเยอะมากนะครับเป็นสกิลแคนดี้ที่ผมว่าโว้ยเยอะแทบจะเยอะที่สุดในเกมท่เราได้เห็นได้ชัดเจนแล้วอะคือแบบ5ล้านแล้วมันรีไวมากเห็นไหมสามสเต็กแล้วอันนี้คือ15ล้านแล้วนะคือเยอะมากนะครับคือเป็นตัวละครที่เน้นผัดแรกสุดๆเลยนะครับคือ อันติแต่ว่าก็ต้องพูดเ่อะนะว่าอันติของพีทคะแนนไม่เยอะนะครับแต่ว่าอันติของพีทมันเน้นรัวนะครับแต่ว่าแคนดี้นี่แหละที่อึ้งมากนะครับเพราะว่าแคนดี้มันคือแบบ5ล้าน5ล้าน5ล้านอ่ะก็นั่นแหละแต่ว่าเข้าใจได้นะครับผมคือสัตว์เลี้ยงมันไม่ทําอะไรเลยไงเขาก็ต้องมาบัฟให้กับคุกกี้แทนนะเพราะฉะนั้นคุกกี้ตัวน,นี้ก็จะคะแนนเว่อร์หน่อยนะครับก็ เออมันจะรีดคะแนนโหดหน่อยเพราะว่านั่นแหละนะครับไอโซไอแพนด้ามันไม่ได้ทําอะไรเลยนะเขาก็ต้องมาเน้นให้กับคุกกี้แทนนะครับก็เป็นตัวละครที่แปลกประหลาดพอสมควรเลยนะครับผมปกติคือคุกกี้มันต้องอยู่กับสัตว์เลี้ยงไงสัตว์เลี้ยงมันก็รีดคะแนนได้ประมาณ10ล้านอะไรย่างนี้แต่ของไอพีทนี่ก็คือเมอนเอาพลังของสัตว์เลี้ยงมาให้ตัวมันเองด้วยอ่ะเพื่อทดแทนนะครับประมาณนั้นเมื่อกี้ถ้าพูดวกใน,หน,ห,นหน่อยมันมันก็ขอโทษด้วยนะครับผมคือเมื่อกี้ลิ้นก็พันนาะแล้วก็แถมมันอธิบายค่อนข้้าางยยยกกดว็เล อาจจะเป็นอย่างนั้นหน่อยนะครับเพราะว่าเออมันก็แปลกจริงกันแหละนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะอันติก่อนชุบนะครับอืมนี่มันจะอันติก่อนชุบได้เสมอเลยนะครับถ้าเป็นจังหวะสามคนเลือดอย่างนี้นะครับผมปึ๊บปุ๊บป๊บอ่าเดี๋ยวใต้ก็ยื้อไกลๆแล้วก็ชุบนะครับเนี่ยมันจะเป็นจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดเล่นเป็นสามคนเลือดนะนะปึ๊บป๊บโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็เก็บผเลือดขวดที่สามนะดานนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาการกินขวนเลือดเกินหรืออะไรนะครับก็นั่นแหละเล่นปกตินะครับผม ก็ถ้าใครไม่มีเคฟหรือว่าอยากจะเล่นเซตที่มันยื้อง่ายกว่านี้เนี่ยสำหรับดานแรกกับดานนี้เลยก็ผมแนะนําให้เล่นเป็นมะนาวก็ได้นะครับคะแนนไม่ได้ห่างเยอะและก็เป็นผ่าสองที่ดีพอๆกันด้วยแถมมะนาวก็เล่นค่อนข้างจะง,ง่ายกว่าเคฟเยอะนะครับผมเพราะว่ามีสกิลกดยื้อง่ายอะไรง่ายกว่าเยอะนะครับมันเน้นนู่นเน้นนี่ได้ง่ายกว่าเนาะเพราะฉะนั้นผมก็แนะนําเป็นมะนาวเหมือนกันถ้าไม่อยากยื้อป,ปวดหัวหรือว่าเสี่ยงกับชนตัวต่อดานแรกก็มะนาวเถอะนะครับ คือดาแรกนี้เฮียจริงผมผมยังแค้นอยู่เลยนะครับคือดาแรกนี้เล่นมะนาวเถะนะเพราะว่าไอการเล่นเคฟมันเสี่ยงจริงๆนะดาแรกคือถ้ายื้อไกลไม่พอหรือว่าเผลอพลาดตอนแข่งจริงอะไรเงี้ยอันนี้คือผมเตือนผมเตือนเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้นะเออพากมาก็เริ่มเหนื่อยเนาะคือคือคุณรู้ไหมครับว่าไอพัมไม่ใช่พัมดีพีทแต่ละผับเนี่ยแต่ละผับ <c oughs> คุณดูดิคือผมเหนื่อยแค่ไหนนะคือคุณรู้ไหมว่าพีทอะ ผัดหนึ่งห้านาทีนะเว้ยมันคือตัดโบผมตัดโบอะไรเงี้ยมันก็ดูสี่นาทีกว่าๆแต่ว่าโอ้โหแต่จริงๆมันห้านาทีนะแล้วมันนานมากคุณรู้ไหมห้านาทีเนี่ยคือคือโดยเฉลี่ยจังหวะปกติมันจะเป็นสี่นาทีต้นสามนาทีไปลายไม่ก็สี่นาทีครึ่งนะแต่ว่าอันนี้แม่งคือล่อมาห้านาทีเกือบครึ่งนะแต่ละผัดก็คือกินเวลาสนามแข่งจริงมากนะครับก็เลยแบบโอ้โหใครเล่นนี้ก็เออจะพลาดได้น้อยกว่าคนอื่นหน่อยนะเพราะว่าเซตมันเพลทามนานมากนะครับผมแล้ว โอ้คิดดูผัดละห้านาทีผมพาคมาแบบคอจะแหบนะครับเห็นไหมคลิปปกติผมจะ12นาทีใช่ไหมอันนี้สิบ่นะคุดูเลยก็นี่น่าจะเป็นข้อเสียของพีทนะครับเออคือลูกไฟก็ยังไม่ลงตัวเป็นอะไรที่เป็นผัดที่เล่นค่อนข้างนานนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสพาดได้น้อยกว่าเซตอื่นเนาะเพราะว่าถ้าคุณแบบเหมือนเผลอพาดไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสรีเซตได้ น้อยกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเซตมันวิ่งตั้ง5นาทีกว่า,วาไงไอเซตอื่นมันแค่สนาทีต้นๆไม่ก็สนาทีกลางๆเองนะครับผมถ้าคุณพลาดอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสจะไม่ทันมากกว่าเซตอื่นนะครับก็คะแนนด่านนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับผมห่างประมาณ1ิบล้านนะบอกไว้ก่อนเลยครับว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันของวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะขอหายใจก่อนนะครับก็ เหนื่อยมากก็สําหรับพีชนะผมขอพูดแค่ในฐานะพันหนึ่งก่อนแล้วกันสาหรับคลิปนี้เพราะว่าแน่นอนมีผัดสองนะครับอย่าลืมรอดูด้วยนะก็สำหรับพีพันหนึ่งนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับเก่งสุดๆเลยนะครับผมถ้าไปนับความเล่นยากหรือว่าปัญหาที่มีอยู่กับด่านเยรูซาตอนนี้เนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวละครน่าจะเรียกว่าองไงอ่ะอีพิกอันดับ2ได้เลยนะครับผมไม่ก็อันดับ1เลยนะครับคือมันค่าๆอยู่ตัวนี้แหละผมให้อันดับ2แล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังมีปัญหาอะไรที่แบบ มากกว่าพยาวานเยอะแถมแต้มส่วนใหญ่ก็แพ้พยาวานอยู่ด้วยนะครับก็เลยเออให้ที่2แล้วกันถ้าให้ตอนนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าเคสนี้คือโดนปัดแล้วนะแต่ว่าเอาตรงๆมันก็สูสีกับเคสน่าแหละนะถ้าเอาตรงๆมันก็ไม่ได้ชนะแพ้อะไรกันมากหรอกแถมมันก็เล่นยากกว่าเคสเยอะด้วยนะครับก็ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวรอดูคิปผัดสองกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ